بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญเพิ่มพูนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ชมทางบ้านทุกท่านพี่น้องครับด้วยรักและอิสลามวันนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเราดำเนินเรื่องมาถึงบทที่ว่าด้วยกับเรื่องที่ว่า ศอลาตุอะฮลิลอาซาร์นะครับก็คือละหมาดของ คนที่มีอุปสรรคต่างๆนะครับ เราได้พูดถึงคนที่มีอุปสรรคนะครับคำว่าอัลอาซาร์นะเป็นย้ำของคำว่าอุซรุน หรือบ้านเราเรียกกันง่ายๆว่าอุซรอุซรนะครับก็คือคนที่มีอุซรก็คือคนที่มีอุปสรรคนะครับมากีดขวางนะครับไม่สามารถที่จะให้เขาไม่สามารถ ที่จะทำให้เขานั้นใช้ชีวิตได้ ตามปกติได้นะครับ เราได้พูดถึงว่าคนที่มีอุซรอย่างเช่นอันดับแรกเลยเราพูดถึงคนป่วยนะครับแล้วก็อันดับที่สองเราพูดถึงคนที่ขี่ยวดยานพาหนะนะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วเราค้างไว้ตรงอันดับที่3ก็คือ อัลมุซาฟิรนะครับก็คือคนที่เดินทางนะครับเราบอกว่า คนที่เดินทางนั้นนะครับ บทบัญญัติของอิสลามนั้นได้ กำหนดนะครับให้เขานั้นนะครับ ส่งเสริมให้เขานั้นละหมาดย่อนะครับก็คือจาก4รอกอัตนะครับเหลือ2รอกอัตนะครับแต่ว่าอันที่เป็น3รอกอัตไม่ต้องไปย่อนะครับ แล้วเราพูดกันมาถึง ตรงย่อหน้าวันนี้เราขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับก็คือท่านเชคซอลาห์บินฟาวซานนะครับบินอับดุลลอฮ์อัลฟาวซานพูดนะครับเราขอต่อเลยนะครับว่าวะยับดะอุลกัศรุบิคุรูจิลมุซาฟิริมินอามิริบะลาดินะครับ เขาบอกว่าแล้วก็การ ละหมาดย่อนั้นนะครับ จะเริ่ม ด้วยกับการที่ผู้เดินทางนั้น ออกจากภูมิลำเนาของ บ้านเมืองของเขาเสียก่อนนะครับอันนี้ก็คืออีกประโยคหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นเงื่อนไขข้อหนึ่งของการละหมาดย่อนะครับที่เขาบอกว่าวะยับดะอุลกัศรุบิคุรูจิลมุซาฟิริมินอามิริบะลาดินะครับแล้วก็การละหมาดย่อนั้นจะเริ่ม ด้วยกับการ ที่ผู้เดินทางนั้นออกจากถิ่นฐาน ถิ่นที่อยู่อาศัยภูมิลำเนาของบ้านเมืองของตัวเองนะครับلأن الله أباح القصر لمن ضرب في الأرض เพราะว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้อนุมัติการละหมาดย่อสำหรับผู้ที่ ร่อนเร่พเนจรนะครับก็คือสัญจรไปบนหน้าแผ่นดินนะครับวะกับละคุรูจิฮิมินบะลาดีฮิลายะกูนุฎอริบันฟิลอัรฎิวะลามุซาฟิรอและ ก่อนที่เขาจะออกจาก บ้านเมืองของเขานั้นไม่ถือว่าเขาเป็นผู้ที่สัญจรบนหน้าแผ่นดินและไม่ถือว่าเขานั้นเป็นผู้เดินทาง วะลิอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนามากานะยะกซุรุอิซารตะฮัลและเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่าน จะ ย่อก็ต่อเมื่อท่านได้ ออกเดินทางแล้วเท่านั้น วะลิอันนะลัฟฎัสซะฟะริมะนาฮุลอิสฟาร์แล้วก็เพราะว่าคำว่าอัสซะฟัร คำว่าเดินทางนั้นความหมายของมันก็คือ อัลอิสฟาร์นะ ไอ อัลคุรูจุอิลัสซะฮราหมายความว่าคำว่าอัลอิสฟาร์นั้นก็คือการออกไปยังทะเลทราย ยุกาลุซะฟะรติลมัรอะตุอันวัจฮิฮาอิซากะชฟัตฮุ มีคำพูดของอาหรับกล่าวว่า ซะฟะรติลมัรอะห์อันวัจฮิฮาผู้หญิงนั้นจะเผยใบหน้าของเขาใบหน้าของนางอิซากะชฟัตฮุเมื่อนางนั้นได้เปิดเผยใบหน้าของนาง ฟะอิซาลัมยับรุซอิลัสซะฮราอิลลตียันกะชิฟุฟีฮามินบัยนิลมะซากินิลัมยะกุนมุซาฟิรัน ดังนั้น ถ้าเมื่อใดที่เขายังมิได้ ปรากฏชัดนะครับ ที่ทะเลทราย ที่ เขา จะอยู่ในสภาพที่โล่งโจ้งให้ผู้คนได้เห็นนั้น ที่อยู่เด่นอยู่ระหว่าง บ้านเรือนต่างๆ ก็ยังไม่ถือว่าเขาเป็นผู้เดินทางนะพี่น้องครับกับประโยคตรงข้างหลังเนี่ยนะครับพี่น้องคงจะงงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็น เรื่องของภาษาอาหรับนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยจริงๆใจจริงผมแล้วผมไม่อยากจะอ่านประโยคนี้เลยนะครับเพราะว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานทางภาษาอาหรับนั้นคงจะยากที่จะเข้าใจนะครับแต่เนื่องด้วยกับเป็นถือว่าเป็นอามานะห์นะครับเป็นความรับผิดชอบทางวิชาการนะครับที่เราเอาหนังสือของเขามาอ่านนะครับก็จำเป็นจะต้องอ่านของเขาให้ครบนะครับเพราะถ้าหากว่าเราไปตัดตรงนี้ต่อตรงนี้นะครับ เจ้าของหนังสือเขาคงไม่พอใจเราแน่นะครับก็เลยต้องเอามาอ่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะตามที่หนังสือเขาเรียบเรียงมานะก็คือภาษาอาหรับเนี่ยธรรมชาติของภาษาอาหรับเนี่ย คำทุกคำนั้นนะครับจะ มี ความหมายนะครับ ที่เป็นความหมายเขาเรียกลูกอวีความหมายทางด้านภาษานะครับแล้วก็ความหมายที่เป็นศัพท์เทคนิคนะครับซึ่งความหมายทั้งสองด้านเนี่ยจะมีความ เกี่ยว มีความผูกพันกันนะครับมีความสัมพันธ์กันนะครับก็คือคำว่าซาฟาร์เนี่ยนะครับ ในทางภาษานั้นมันมาจากคำว่าอิสฟาร์ซึ่งแปลว่าการเปิดเผยนะครับการทำตัวให้เป็นที่ประจักษ์นะครับเพราะฉะนั้นคนใดที่ จะถือว่าเป็นผู้เดินทางนั้นแสดงว่าเขาต้องออกจากบ้านของตัวเองออกจากบ้านเรือนของตัวเองนะครับแล้วก็ไปปรากฏหน้าที่อื่นให้คนอื่นเขาได้เห็นอันนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นผู้ที่เดินทางแต่ถ้าว่าเขายังอยู่ในบ้านเรือนของตัวเองเนี่ยยังถือว่ายังอยู่ในที่ลับอยู่นะไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับก็ไม่เรียกว่าผู้เดินทางอันนี้เป็นแง่มุมของภาษานะครับถ้าใครเข้าใจก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับแต่ถ้าพี่น้องคนใดไม่เข้าใจก็นะครับข้ามผ่านนะครับความหมายนี้ไปเลยนะครับเราเอาไปเอาอะไรครับไปเอาความหมายที่ มันเป็นที่ต้องการนะครับของ คนเจ้าของหนังสือนะครับที่เขาต้องการจะบอกกับเราเลยนะก็คือในเรื่องของการเดินทางนะครับย่อหน้านี้เนี่ยบอกว่า เงื่อนไขข้อหนึ่งของการที่จะละหมาดย่อได้นี้เนี่ยนะครับก็คือคนที่เดินทางนั้นจะต้องออกพ้นจากถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะภูมิลำเนาของตัวเองเสียก่อนนะครับถึงจะ ละหมาดย่อได้นะแต่ตราบใดที่ยังอยู่ในบ้านเรือนของตัวเองนะครับหรืออยู่ในถิ่นที่อยู่อาศัยของตัวเองภูมิลำเนาของตัวเองเนี่ยนะครับยังไม่อนุญาตให้เขาย่อได้นะครับท่านเชคซอลและบินฟอซานไม่ได้ยกหลักฐานประกอบนะครับอันเนื่องมาจากการที่ท่านพยายามที่จะ ย่อหนังสือของท่านให้มันมีความกระชับนะไม่ให้ยืดเยื้อนะครับก็เลยยกคำพูดออกมาเฉยๆโดยที่ไม่ได้ยกหลักฐานอ้างอิงนะครับซึ่งลักษณะเช่นนี้จะพบบ่อยนะครับในหนังสือของท่านนะครับ บางทีท่านก็ยกหลักฐานบางทีท่านก็ไม่ยกหลักฐานนะครับแต่ว่ามีหลักฐานจากรายงานที่ท่านอานัสนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บันทึกเอาไว้นะครับในหนังสือหลายๆเล่มนะครับก็คือท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยนะครับบอกว่าฉันเดินทางร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แล้วปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นตอนที่ยังอยู่ที่นครมะดีนะห์อยู่เนี่ยนะครับก็คือถือว่าอยู่ในภูมิลำเนาของท่านอยู่เนี่ยนะครับท่านละหมาดซุฮรี4 รอกอะตนะครับ ออกเดินทางเนี่ยออกตอนอะไรครับตอนหลังซุฮรีนะครับก็คือตอนที่อยู่ในที่มะดีนะห์อยู่ซึ่งถือว่าเป็นบ้านของท่านเนี่ยท่านละหมาด4 รอกอะตนะครับแล้วพอท่านออกเดินทางไปถึงซุลฮุไลฟะห์นะครับซึ่งเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ พอไปถึงที่นั่นเนี่ยก็จะเป็นเวลาอัสรีพอถึงเวลาอัสรีที่ซุลฮุไลฟะห์เนี่ยท่านละหมาดแค่2 รอกอะตนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้น การใช้สิทธิ์ในการละหมาดเดินทางในการละหมาดย่อของท่านนะครับตรงจุดนี้นี่เองนะครับที่บรรดานักวิชาการเอาความเข้าใจตรงนี้เนี่ยมาตั้งเป็นเงื่อนไขนะครับสำหรับ คนที่เดินทางว่าการละหมาดเดินทางของเขานั้นเขาจะใช้สิทธิ์ ในการละหมาดเดินทางไม่ได้จนกว่าเขาจะออกจากพ้นจากภูมิลำเนาของตัวเองเสียก่อนนะครับซึ่งระยะทางระหว่างซุลฮุไลฟะห์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นมีกอดของชาวมะดีนะห์เนี่ย กับมัสยิดนบีเนี่ยนะครับ ก็น่าจะประมาณ สัก30-35 กิโลประมาณนี้นะครับถ้าหากว่า ผมผิดพลาดประการใดนะครับหรือ นักเรียนมะดีนะห์ที่ มีความรู้นะครับตรงจุดนี้อย่างตรงเป๊ะเลยก็ช่วยเตือนกันด้วยก็แล้วกันนะครับว่าแต่ก็คือผมว่าน่าจะประมาณนี้นะก็คือ 30-35 กิโลเนี่ยนะครับแสดงว่าถ้าหากว่าเป็นบ้านเราเนี่ยนะครับก็อาจจะเทียบได้ว่า ถ้าเป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่หนองจอกเนี่ยสมมุตินะครับ เขาจะออกเดินทางเนี่ยเขาจะยังละหมาดย่อไม่ได้จนกว่าจะพ้นเขตของหนองจอกไปก่อนนะครับก็อาจจะมาอะไรครับมาเข้าเขตของมินบุรีก่อนนะครับสมมุตินะวัลลอฮุอาลัมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือที่สำคัญก็คือว่าย่อหน้านี้เนี่ยนะครับท่านเชคซอเลห์บินฟอซานต้องการที่จะบอกกับเราว่า คนที่จะเดินทางนั้นนะครับเขาจะ ยังไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับของการเดินทางในการละหมาดย่อนะครับได้จนกว่าจะพ้นจากภูมิลำเนาของตัวเองเสียก่อนนะครับ วะยักซุรุลมุซาฟิรุสศอลาตะวะลากานะยะตะกัรรุ ซะฟะรุฮู กะซอฮิบิลบะรีดวะซัยยาเราะติลอุจเราะติมิมมัน ยะตะรัดดะดุอักซะรวักติฮิฟิตตอรีกิบัยนัลบุลดานนะครับต่อไปขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับเมื่อกี้นี้เราจบไปแล้วนะครับเรื่องของ การมีสิทธิ์ที่จะการที่จะใช้สิทธิ์ในการเดินการละหมาดย่อได้นั้นจะต้องพ้นจากภูมิลำเนาของตัวเองซะก่อนเพราะว่าขึ้นอีกย่อหน้าหนึ่งนะเขาบอกว่าแล้วคน เดินทางนั้นจะละหมาดย่อได้นะครับ วะยักซุรุลมุซาฟิรุสศอลาแล้วคนเดินทางนั้นนะครับจะละหมาดย่อนะครับ ถึงแม้ว่าการเดินทางของเขานั้นจะยะตะกัรรุนะก็คือจะ เป็นสิ่งที่ซ้ำซากนะครับก็คือทำบ่อยๆนะครับเช่น กะซอฮิบิลบารีดเช่นบุรุษไปรษณีย์นะครับ วะซัยยาเราะติลอุจเราะห์แล้วก็คนขับรถรับจ้างนะครับมิมันยะตะรัดดะดุอักซะรวักติฮิฟิตตอรีกิบัยนัลบุลดานนะ ใน หมู่บรรดาผู้ที่ ที่เวลาของเขาส่วนมากเนี่ยสัญจรไปมาอยู่บนท้องถนนในระหว่าง เมืองต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น อีกนะครับ ประเด็นหนึ่งนะครับที่บอกว่าคนเดินทางสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการละหมาดย่อได้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าเขาจะเดินทาง ที ขนาดไหนก็ตามเดินทางบ่อยขนาดไหนก็ตามนะอย่างเช่นนะครับเขายกตัวอย่างอะไรครับเขายกตัวอย่างคนบุรุษไปรษณีย์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้อาชีพนี้ก็คงจะเหลือ น้อยเต็มทีแล้วนะครับเนื่องจากเทคโนโลยีที่มันเข้ามาแทนที่นะครับตรงจุดนี้แต่ว่าใครที่มีสภาพคล้ายบุรุษไปรษณีย์นะครับที่ต้องวิ่งตามหัวเมืองต่างๆนะครับบุรุษไปรษณีย์ ในอดีตเนี่ยนะครับ เขาเดินทางด้วยกับม้านะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับว่าม้านี่มันมีพละกำลังที่จำกัดนะครับอาจจะวิ่งจากเมืองหนึ่งไปถึงเมืองหนึ่งนะครับแล้วก็วิ่งกลับนะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ ปัจจุบันก็อาจจะเทียบกับคนอะไรครับคนที่ขับรถรับจ้างนะครับอย่างเช่นคนที่ขับรถทัวร์นะครับ ไปไกลๆนะครับอย่างเช่นกรุงเทพ พิษณุโลกนะกรุงเทพเชียงใหม่นะครับกรุงเทพภูเก็ตกรุงเทพนครศรีธรรมราชอะไรพวกนี้นะครับซึ่งคนพวกนี้เนี่ย ต้อง นะครับอาชีพของเขาเนี่ยนะครับทำให้เขาต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลานะครับเขาบอกว่าคนแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะย่อละหมาดย่อได้นะถึงแม้ว่าเขาจะเดินทางทุกวันก็ตามนะครับ ต่อไปนะครับ ويجوز للمسافر الجمع بين الظهر والعصر والجمع بين المغرب والعشاء في وقت أحدهما นะครับ แล้วก็นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงการละหมาดย่อนะครับตอนนี้เขาบอกว่า ويجوز للمسافر الجمع นะครับเขาบอกว่าแล้วก็อนุญาตนะครับ ให้ผู้เดินทางนั้นละหมาดรวมนะครับ ละหมาดย่อก็คืออะไรครับจาก4เป็น2นะครับ ละหมาดรวมก็คืออะไรครับรวม2เวลาเข้าด้วยกันนะเขาบอกว่าอนุญาตให้คนเดินทางนั้นละหมาดรวมไบนัซซุฮรีวัลอัสรีรวมระหว่างละหมาดซุฮรีกับละหมาดอัสรีวัลญัมอุบัยนัลมักริบิวัลอิชานะครับแล้วก็รวมละหมาดมักริบกับละหมาดอิชานะครับ หรือบ้านเราเรียกอิชานะครับง่ายๆนะครับ ในฟีวักติอะฮัดิฮิมาในเวลาหนึ่งเวลาใดของสองเวลานั้นก็คือรวมซุฮรีกับ อัสรีในเวลาของซุฮรีก็ได้หรือ รวมเวลาซุฮรีกับอัสรีในเวลาของวัลอัสรีก็ได้นะหรือรวมละหมาดมักริบกับอิชาในเวลาหนึ่งเวลาใดก็คืออาจจะรวมมักริบกับอิชาในเวลามักริบหรือในเวลาอิชานะครับ فكل مسافر يجوز له القصر فإنه يجوز له الجمع นะครับเขาบอกว่า เพราะว่า มุซาฟิรทุกคนก็คือคนเดินทางทุกคนที่อนุญาตให้เขาละหมาดกอสได้ คนเดินทางทุกคนที่อนุญาตให้เขาละหมาดย่อได้นั้นก็อนุญาตให้เขาละหมาด ญัมนะก็คือละหมาดรวมได้นะครับวะฮุวะรุคซะตุนอาริดะห์นะครับและ มัน เป็นข้อผ่อนผันนะครับ ใน กรณีพิเศษนะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวนะครับไม่ใช่ถาวรนะครับ ก็คือการละหมาดรวมเนี่ยนะครับ การละหมาดย่อและรวมเนี่ยถือว่าเป็นข้อผ่อนผันนะครับเป็นกรณีพิเศษนะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวไปนะครับ ยะฟอะลุฮูอินดัลฮาญะให้เขา กระทำเช่นนั้นนะในขณะที่มีความ จำเป็นนะครับ กะมาอิซาจัดดะบิฮิสไซรุเช่นในกรณีที่เขาจะต้อง รีบเดินทางต่อเนื่องนะครับ ลิมารอวามุอาซุนรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะฟีฆอซวะติตะบูกนะครับเพราะว่า อะไรครับท่านมุอาซรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานไว้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นในเมื่อครั้งที่ อยู่ในสมรภูมิตะบูกนะครับ อิซารตะฮะละกับละซัยกิชชัมซิอัครอัซซุฮร ฮัตตายัจมะฮาอิลัลอัศริ วะยุศ็อลลีฮิมานะครับ ญะมีอันนะครับ เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านอะไรครับในสมรภูมิตะบูกนั้นเมื่อท่าน ออกเดินทางก่อนที่ ดวงอาทิตย์จะคล้อยนะครับ ออกเดินทางก่อนที่ดวงอาทิตย์จะคล้อยก็คืออะไรครับออกเดินทางก่อนที่ จะ เข้าเวลาซุฮรีนะครับ ท่านจะ ล่านะครับเวลาซุฮรี ไป จนกระทั่ง รวม ท่านจะไปรวม ซุฮรีกับอัสรี แล้วก็จะละหมาดทั้งสองเวลานั้นด้วยกันวะยุซัลลีฮิมาญะมีอันนะวะยุซัลลียะฮุมาญะมีอันแล้วก็ท่านก็จะไปรวมสองเวลานั้นด้วยกันนะครับ วะอิซารตะฮะละบะดะซัยกิชชัมซิซัลลัซซุฮรวัลอัศรญะมีอันซุมมะซารอนะ และเมื่อท่านออกเดินทางหลังจากที่ดวงอาทิตย์คล้อยแล้วก็คือเมื่อท่านออกเดินทางหลังจากที่เข้าเวลาซุฮรีแล้วเนี่ยท่านก็จะละหมาดซุฮรีกับอัสรีนะพร้อมกันแล้วหลังจากนั้นค่อยเดินทางนะครับ วะกานะยัฟอะลุมิสลาซาลิกะฟิลมักริบิวัลอิชาและท่านก็จะทำเช่นเดียวกันแบบนั้นนะครับ ในละหมาดมักริบกับอิชารอฮุอบูดาวูดวะติรมิซีบันทึกโดยท่านอบูดาวูดแล้วก็ ติรมิซีนะก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น จะ รวมสองเวลาเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือซุฮรีกับอัสรีและก็มักริบกับอิชา โดย ดูความเหมาะสมนะครับ ว่าจะ รวมแบบยัมตักดีมยัมตักดีมก็คืออะไรครับรวมในเวลาแรกนะครับหรือว่ายัมตะคีรยัมตะคีรก็คือการรวมในเวลาหลังนะครับรวมในเวลาแรกก็คืออะไรครับถ้าเป็นซุฮรีกับอัสรีก็รวมในเวลาซุฮรีถ้าเป็นมักริบกับอิชาก็รวมในเวลา มักริบนะครับ ถ้าเป็นยัมตะคีรนะครับ ซุฮรีกับอัสรีก็รวมในเวลาอัสรีแล้วก็มักริบกับอิชาก็รวมในเวลาอิชานะครับ ก็ดูนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยนะครับ ท่านจะดูความเหมาะสมนะครับแล้วก็ดูสถานการณ์ก็คือว่าถ้าหากว่าท่านเดินทางออกเดินทางก่อนนะครับ ละหมาดซุฮรีนะครับ ท่านก็จะ ไปท่านก็จะใช้ ยัมตะคีรนะครับก็คือจะไปรวมนะคือออกเดินทางไปเลยนะไม่ต้องมานั่งรอนะให้เสียเวลาออกเดินทางไปเลยนะครับแล้วก็ไปรวมตอนเวลา อัสรีนะครับถ้าเป็นมักริบกับอิชานะครับถ้าหากว่าจะเดินทางก่อนเข้าเวลามักริบก็เดินทางออกไปเลยแล้วก็ไปอะไรครับ ไปรวมตอนละหมาดอิชานะแต่ถ้าหากว่านะมันเข้าเวลาแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็จะละหมาดเลยนะครับก็คือถ้ามันเข้าเวลาซุฮรีแล้วนะครับท่านก็จะละหมาดซุฮรีกับอัสรีเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางนะครับถ้ามันเข้าเวลามักริบแล้วท่านก็จะละหมาดมักริบกับอิชาเลยแล้วก็ค่อยเดินทางอันนี้ก็คือความสะดวกนะครับ ของ ความสะดวกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้วางแบบอย่างเอาไว้นะครับให้กับคนที่เดินทางนะครับ รอฮุอบูดาวูดวัตติรมิซีบันทึกโดยอบูดาวูดและก็ติรมิซีนะครับ วะอิซานะซะลัลมุซาฟิรุฟีอัซนาอิซะฟะริฮิลิรรอฮะฟัลอัฟฎลุละฮูอันยุศ็อลลียกุลศอลาตินฟีวักติฮากัศรันบิลาญัมอะนะครับเขาบอกว่า และเมื่อคนเดินทางนั้นลงพักระหว่างการเดินทางของเขานะครับ ดังนั้นทางที่ดีกว่าสำหรับเขานั้นให้เขาละหมาดแต่ละเวลาตามเวลาของมันโดยย่อแต่ไม่รวมนะครับ พี่น้องฟังช้าๆนะครับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับพยายามทำความเข้าใจตามด้วยนะครับเขาบอกว่าเมื่อ คนเดินทางลงพัก ระหว่างการเดินทางของเขาดังนั้นที่ดีกว่าสำหรับเขาที่ประเสริฐกว่าสำหรับเขานั้นให้เขาละหมาดแต่ละเวลานะครับตามเวลาของมันโดยละหมาดย่อแล้วก็ ละหมาดย่อแต่ว่าไม่รวมนะครับก็คือ การละหมาด เมื่อกี้เราอ่านมานะครับว่าใครก็ตามที่มีสิทธิ์ที่จะย่อได้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรวมได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นเรียกอะไรครับเรียกว่าจาอิซเป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับ แต่ตอนนี้เขามาพูดถึงเรื่องของอัฟดอลนะครับ พี่น้อง ต้องแยกให้ดีนะระหว่างอนุญาตกับอัฟดอลอัฟดอลก็คือประเสริฐกว่าหรือว่าดีกว่านะครับก็คือว่าแต่ที่ดีกว่าเนี่ยนะครับถ้าหากว่า ระหว่างการเดินทางเขานั้นเขาลงพักนะครับ ลงพักแบบสงบนิ่งเลยนะครับไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ในเมื่อเขาสะดวกแล้วเนี่ยนะครับ ทางที่ดีเขาควรที่จะละหมาดทางที่ดีเขาควรจะละหมาดย่อแต่ว่า อย่าละหมาดรวมนะก็คืออย่างเช่นเรา เดินทางไปแล้วก็ มันไปถึง จุดหมายปลายทางของเรานะครับหรือว่าระหว่างการเดินทางนั้นเราแวะลงพักแรมนะ ค้างแรมที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราลงพักที่โรงแรมนะครับ พอเราลงพักที่โรงแรมแล้วเนี่ยเราก็ตลอดเวลาเราก็อยู่โรงแรมตลอดนะครับเราเพลียกับการขึ้นรถลงเรือมาตลอดนะครับเราก็ลงพักที่โรงแรมพอลงพักโรงแรมแล้วเนี่ยเราไม่ไปไหนแล้วนะครับอยู่นะครับ มักริบอิชาเราก็อยู่โรงแรมตลอดเลยนะครับหรือบางที4เวลาเลยนะครับลูฮรีอัสรีมักริบอิชานะครับแล้วก็อยู่นะครับ อยู่โยงกับโรงแรมตลอดเวลาเลยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราจะละหมาด ย่อด้วยรวมด้วยก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเรานะสามารถที่จะกระทำได้แต่ว่าทางที่ดีแล้วเนี่ยอัลอัฟดอลเนี่ยทางที่ดีกว่าแล้วเนี่ยเราควรที่จะย่อแต่ว่าไม่รวมนะย่อแต่ว่าไม่รวมก็คืออะไรครับพอถึงเวลาซุฮรีเราก็ละหมาด2รอกะอัตนะครับเรียกว่าย่อนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาละหมาดอัสรีเราก็ละหมาดอีก2รอกะอัตนะครับพอถึงเวลาละหมาดมักริบนะครับแน่นอนมักริบย่อไม่ได้นะครับพี่น้องอย่าไปย่อรอกะอัตครึ่งนะครับ พอถึงมักริบนะครับมี3รอกะอัตเราก็ละหมาด3รอกะอัตนะครับ แล้วก็เราก็ พักไปพอถึงละหมาดอิชาเราก็ละหมาด2รอกะอัตอันนี้คือความหมายนะครับของคำว่าถ้าหากว่าเราลงพักนะครับอยู่กับที่นะครับแล้วก็ไม่ต้องเคลื่อนย้ายนะไปไหนนะครับ ทางที่ดีแล้วนะครับ ถ้าเราจะเอาความประเสริฐกว่านะครับ ให้เราละหมาดย่อแต่ไม่รวมนะครับ นี่คือความหมายนะครับ ต่อไปวะยูบาฮุลญัมอุบัยนัลซุฮริวัลอัศริวะบัยนัลมักริบิวัลอิชาอิลิลมารีดิลลซียัลฮะกุฮูบิตัรกิลญัมอิมะชักกะฮ์นะครับแล้วก็อนุญาตนะครับ ให้นะรวมระหว่างซุฮรีกับอัสรี แล้วก็มักริบกับอิชานะครับสำหรับคนป่วยที่ถ้าหากว่าเขาไม่รวมแล้วเนี่ยนะครับจะเกิดความยากลำบากแก่เขานะก็อนุญาตให้เขากระทำได้อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราจะมาขยายความกันมากกว่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى، فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى، فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.